ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณมากๆสำหรับบริษัทบ้านปูมหาชนจำกัดมหาชนนะครับ ได้ดำเนินการโครงการครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ ช่วยเหลือ สนับสนุนเงิน 650,000 บาท ให้ มอบหมายมาให้สมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดสงขลา จัด ถุงยังชีพ600ชุดครับพร้อม มีเงินสด คนละ 5,000 บาทช่วยเหลือ10 คน ผู้ที่ ป่วยติดเตียง และ ยากไร้ลำบากครับ ผู้ใหญ่ของอำเภอหาดใหญ่ ท่านนายอำเภอ ชาวกิจสุวรรณคีรีแล้วก็ท่านรองสำนิทแล้วก็เลขาของ นายกเทศมนตรี หาดใหญ่ คุณพนุ และก็คุณสทกลันแล้วก็มาเข้าร่วมพิธีแบบแจก ถุงยังชีพให้แก่สมาชิกสำหรับ ให้แก่มัคคุเทศก์นะครับ
มิตรผลแล้วก็ บ้านปูจำกัดมหาชนด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้กันนะคะถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเลยในสถานการณ์วิกฤตการณ์โควิด -19 ณ ขณะนี้ยิ่งใหญ่แบบนี้ นะคะเราจึงมีอาการตื่นเต้นนะคะ ข้าวสารวันนี้ ขอเก็บภาพไปที่และขอกดไลค์หน่อยค่ะกดไลค์สักรูปหนึ่งนะคะกดไลค์สักรูปหนึ่งนะคะสู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะคะ ไหนค่ะ ได้นะคะ นะคะและเราในฐานะของสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลานะคะต้องขอที่เราแจกกันในวันนี้นะคะที่ไม่ใช่เราแจกนะคะกองทุนมิตรผลและบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะคะได้แจกกันนะคะภายด้วยนะคะ
แสดงว่าไม่มีไฟ มันไม่ร้องเลยอ่ะ
ช่วงเช้านะคะตั้งแต่9 โมงเป็นพันธมิตรกับสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลานะคะมีน้ำพริกมีน้ำมันพืชมีสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆนะคะ มี เงินจำนวน 5,000 บาทมอบให้แก่10 ท่านนะคะที่เดือดร้อน เชิญเลยค่ะ 5 ท่านนะคะคราวละ 5 ท่านค่ะเราจะนับจำนวนเลยนะคะวันนี้เราดีอกดีใจนะคะที่ วันนี้จะเป็นการ รวมตัวนะคะของด้วยนะคะคือเป็นสมาชิกนะคะทำมาหากินอยู่ในหาดใหญ่สงขลาเนี่ยมา10 ปี 20 ปีแล้วแหละนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนว่าผมจะว่าถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ปรับตัวนะคะปรับตัวปรับอาชีพเนี่ยเป็น อาชีพหลากหลายด้วย